สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอแอนนะคะ ที่ช่อง Dr. Ann Channel ค่ะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ขอโทษทีนะคะ ทีนี้กลับมาเจอกันในปี 2564 แล้วนะคะ ปีนี้ก็ขอให้เป็นปีดีๆสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอนำเรื่องของภาวะการที่เด็กทารกนะคะ หรือว่าลูกของเราเนี่ยมีภาวะของน้ำตาเอ่อนะคะ หรือว่าน้ำตาไหลตลอดเวลานะคะ สาเหตุเกิดจากอะไรนะคะ แล้วเราจะช่วยเหลือลูกได้ยังไงบ้าง ลองฟังคลิปวิดีโอนี้กันค่ะ แล้วหมอเชื่อว่าจะตอบคำถามคุณได้ บางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะสังเกตเห็นว่าลูกของเราเนี่ยมีภาวะน้ำตาเอ่อบ่อยๆนะคะ โดยที่ลูกเนี่ยไม่ได้ร้องไห้นะคะ หรือว่ามีลักษณะตาแฉะ มีขี้ตาเป็นๆหายๆนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยรู้สึกว่าลูกของเราตาไม่สดใส เป็นๆหายๆในลักษณะเช่นนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องพาลูกเนี่ยไปพบคุณหมอเพื่อทำการตรวจรักษานะคะ ว่าสาเหตุที่ลูกมีภาวะน้ำตาเอ่อล้นตลอดเวลาเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ สาเหตุส่วนหนึ่งนะคะที่หมอจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของภาวะท่อน้ำตาอุดตันค่ะ ซึ่งเป็นภาวะที่เจอได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่คุณพ่อคุณแม่พาลูกเล็กๆ หรือว่าลูกทารกแรกเกิดเนี่ยมาพบคุณหมอที่คลินิกค่ะ สำหรับภาวะท่อน้ำตาอุดตันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเจอได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิด ในเด็กที่โตขึ้นก็สามารถเจอได้ค่ะ แล้วก็ในผู้ใหญ่ก็สามารถเจอได้เช่นเดียวกัน หากปล่อยทิ้งไว้นะคะสำหรับภาวะท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยจะมีลักษณะของการอักเสบนะคะ บริเวณในตานะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทำให้เกิดการติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่มีปัญหาเรื่องของน้ำตาเอ่อล้นนะคะ แล้วก็สงสัยภาวะท่อน้ำตาอุดตัน คุณพ่อคุณแม่ควรต้องให้การช่วยเหลือนะคะ แล้วก็รักษาลูกอย่างถูกวิธี อันดับแรกนะคะ ก็อยากจะมาเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเนี่ยโครงสร้างของลูกตาเรานะคะ เขาบอกว่าในตาเราเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับห้องน้ำค่ะ ก็คือในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีฝักบัวใช่ไหมคะ แล้วก็มี พื้นห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีท่อระบายน้ำเพื่อทำการให้น้ำในห้องน้ำเนี่ยมันไหลออกไปนะคะ สำหรับในห้องน้ำนะคะ หรือว่าในลูกตาเราที่มีลักษณะเปรียบเหมือนห้องน้ำนะคะ บริเวณหางตาเนี่ยก็จะมี ท่อน้ำตานะคะ ที่จะส่ง น้ำตาออกมาเพื่อหล่อเลี้ยงบริเวณของในตาเราให้ชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็ในบริเวณหัวตานะคะ ก็จะมีรูเปิดของท่อน้ำตานะคะ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นรูระบายน้ำนะคะ ให้น้ำเนี่ยไหลออกไปนะคะ ซึ่งท่อเปิดของท่อน้ำตานะคะ หรือว่ารูระบายน้ำเนี่ยก็จะมีด้วยกัน2ท่อนะคะ ก็คือท่อด้านบนกับท่อด้านล่างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าบริเวณหัวตาเราเนี่ยจะมีท่อน้ำตาอยู่2รูนะคะ ก็คือรูบนที่บริเวณขอบหนังตา แล้วก็รูล่าง ท่อน้ำตาทั้งสองรูนี้นะคะ ก็จะรวมกันเป็นท่อเดียวกัน และก็เชื่อมต่อกับถุงน้ำตานะคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนถังพักน้ำนะคะ จากถุงน้ำตาเนี่ยก็จะผ่านมาทางกระดูกโหนกแก้มนะคะ แล้วก็มาเปิดภายในจมูก แล้วก็ไหลลงคอตามลำดับ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าเราเองเนี่ยหยอดตานะคะ เราก็จะรู้สึกว่าบางครั้งมันเหมือนกับมีน้ำยาไหลลงมาที่คอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติที่สามารถเจอได้นะคะ สำหรับภาวะท่อน้ำตาอุดตันนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเจอได้ตั้งแต่ทารกแรกเกิดนะคะ เกิดจากการที่ยังมีเนื้อเยื่อบางๆนะคะ ปิดกั้นบริเวณของ ท่อหรือว่ารูระบายน้ำนั่นเองนะคะทำให้เด็กๆเนี่ยมีลักษณะของตาแฉะๆนะคะ หรือว่าดูน้ำตาเอ่อล้นตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะเกิดการอักเสบเป็นไปในหายได้นะคะ แต่ว่าตามสถิตินะคะ ประมาณ 80-90% นะคะ ของเด็กทารกแรกเกิดที่มีภาวะท่อน้ำตาอุดตันนะคะ มักจะหายได้เอง ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้การดูแลรักษาแล้วก็นวดหัวตาลูกอย่างถูกต้องนะคะ แต่หากว่าถ้าเกิดหลังอายุ 1 ปีแล้วนะคะ ลูกยังมีปัญหาท่อน้ำตาอุดตันอยู่ คุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องพาไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อทำการรักษาโดยการใช้วิธีการแยงที่บริเวณของท่อน้ำตานะคะ ซึ่งการรักษาโดยการแยงบริเวณของหัวตาหรือท่อน้ำตานี้เนี่ยก็มักจะหายขาดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหากไม่หายขาดนะคะ ก็จะต้องทำการรักษาโดยการผ่าตัดต่อไปค่ะ สำหรับการนวดหัวตานะคะ ก็มีวิธีการนวดนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่สามารถไปทำได้นะคะ การนวดหัวตาเนี่ยก็จะเป็นการช่วยเปิดท่อน้ำตานะคะ แล้วก็ทำให้เด็กเนี่ยสามารถที่จะ มีเรื่องของรักษาภาวะท่อน้ำตาอุดตันได้ บางครั้งคุณหมออาจจะให้ยาหยอดตาที่เป็นยาปฏิชีวนะนะคะ หยอดร่วมกับการนวดหัวตานะคะ ก็จะทำให้การรักษาเนี่ยดียิ่งขึ้นค่ะสำหรับเทคนิคของการนวดหัวตานะคะ วันนี้หมอก็มาแนะนำให้ฟังนะคะ อันดับแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ ก่อนที่จะทำการนวดหัวตาค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ นวดบริเวณของสันจมูกลงมาด้านล่างนะคะ โดยที่ใช้แรงกดที่เหมาะสม แต่ละรอบนะคะใช้ทำอย่างนี้นะคะ ประมาณ 10-20 ครั้ง วันหนึ่งก็อาจจะทำประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ เพื่อทำการนวดเพิ่มแรงดันนะคะ ให้แผ่นบางๆ หรือว่าเยื่อที่มันบิดบริเวณของท่อน้ำตาเนี่ยมันหลุดออกไปค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เรานวดหัวตาแล้วเนี่ย เราก็จะต้องทำการหยอดยาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกมีเรื่องของการติดเชื้อ หรือว่ามีเรื่องของการอักเสบบริเวณของเยื่อบุตาร่วมด้วยค่ะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะ ที่คุณหมอแนะนำให้นวดหัวตาก็คือเป็นช่วงเวลาที่เด็กกำลังรับประทานนมค่ะ เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือเหมือนเราจะนวดหัวตาได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะมีแรงดันที่สามารถทำให้เปิดในเรื่องของเยื่อบุตาได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะหากว่าถ้าเกิดว่าเราทำการรักษาลูกด้วยการนวดหัวตาแล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ ก็จะต้องทำการรักษาต่อไปโดยการแยงหัวตาค่ะ แต่ว่าการแยงหัวตาเนี่ยมันก็มี การดูแลรักษาหลังจากที่ทำการแยงรักษาบริเวณของท่อน้ำตาด้วยนะคะ ก็คือว่า คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะต้องทำการหยอดยาปฏิชีวนะต่อเนื่องนะคะ ให้บริเวณตาของลูก แล้วก็อาจจะต้องทำการนวดหัวตาต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้บริเวณเยื่อบุตาเนี่ยมันเปิดออกด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ บางครั้งเนี่ยการที่ รักษาโดยการแยงหัวตานะคะ ก็อาจจะทำให้มีภาวะแทรกซ้อนที่เจอได้ค่ะ เช่นบางครั้งอาจจะมีเลือดออกนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ แต่ไงก็ตามคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยจะทำการดูแลรักษานะคะ แล้วก็จะให้คำแนะนำคุณแม่ในการดูแลอย่างเต็มที่อยู่แล้วค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่างที่หมอบอกไปว่าอาการของน้ำตาเอ่อๆนะคะ หรือว่าภาวะน้ำตาไหลในเด็กเนี่ยอาจจะเจอได้จากสาเหตุเรื่องของท่อน้ำตาอุดตันนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางครั้งเราก็อาจจะต้อง ดูสาเหตุอื่นด้วยนะคะ ที่สามารถเจอได้เช่นเดียวกัน เช่น ภาวะมีสิ่งแปลกปลอมนะคะ เข้าไปที่บริเวณของเยื่อบุตา มีภาวะของเยื่อบุตาอักเสบนะคะ หรือว่ามีการติดเชื้อเป็นต้นนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้ลูกมีเรื่องของน้ำตาเอ่อน้ำตาไหลตลอดเวลาได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องพาลูกนะคะไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อตรวจวินิจฉัยนะคะ แล้วก็เพื่อสังเกตอาการ แล้วก็ควรจะต้องได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องนะคะ ว่าเมื่อไหร่เราควรจะต้องช่วยเหลือลูกนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้หมอก็ขอฝากเรื่องของท่อน้ำตาอุดตันไว้นะคะ แล้วก็ปัญหาตาแฉะนะคะ น้ำตาเอ่อล้นในเด็กทารกแรกเกิด ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Dr. Ann Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ของหมอด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปละค่ะ